สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง RideRadar ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ รถใหม่รถแรงรถอนาคต และเทรนด์ล่าสุดที่คนรักรถไม่ควรพลาด วันนี้เรามีรถ SUV สุดฮอตจากค่าย Honda ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Honda HR-V รุ่นปี 2026 Generation ใหม่ที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ครบครันกว่าที่เคย สำหรับใครที่มองหารถ SUV ขนาดคอมแพคที่ทั้งขับง่ายใช้งานได้ทุกวันและดูหรูหราทันสมัย 2026 HR-V คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda HR-V 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่เรียบหรูแต่ดูสปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL ที่ส่องสว่างแบบทันสมัยกระจังหน้าถูกปรับให้กว้างขึ้น เพิ่มความดุดันและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายรถยังคงความโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มแถบที่ดูหรูและลงตัวสุดๆ ในส่วนของขนาดตัวรถ HR-V 2026 มีความยาวประมาณ 4.56 เมตร กว้าง 1.83 เมตร และสูงราว 1.61 เมตร ถือว่าอยู่ในพิกัด SUV ขนาดกลางที่เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้น พูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร i-VTEC 4 สูบให้กำลังสูงสุด 158 แรงม้า และแรงบิด 138 ปอนด์ฟุต จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ FWD และมีตัวเลือก AWD Real Time สำหรับสายลุยที่ต้องการความมั่นใจบนถนนลื่นหรือเส้นทางภูเขา อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 26 กิโลเมตร ลิตรในเมืองและ 32 กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวง ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV เครื่อง 2.0 ลิตรในคลาสนี้ ภายในห้องโดยสารของ HR-V 2026 บอกเลยว่ามีการอัปเกรดครั้งใหญ่ เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังทรงสปอร์ตที่ให้ความสบายทุกการเดินทาง หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้มิติการฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม และยังมีช่องชาร์จ USB-C พร้อมแท่นชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกอีกด้วย ด้านหลังยังคงความกว้างขวางนั่งสบาย เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 ทำให้ได้พื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดถึง 55.1 ลูกบาศก์ฟุตเรียกว่าใส่ของได้จุใจสุดๆ ไม่ว่าจะไปเที่ยวออกทริปหรือขนของใหญ่ก็ไม่ต้องกังวล ในเรื่องความปลอดภัย Honda จัดเต็มกับระบบ Honda Sensing ที่ครบทุกฟังก์ชันเช่นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ CMBS ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKAS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน RDM และระบบไฟสูงอัตโนมัติ AHB รวมถึงกล้องมองรอบคันช่วยให้จอดรถได้ง่ายขึ้นมาก พูดกันตรงๆจุดเด่นของ HR-V คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายกับความหรูหรา ใช้งานง่ายแต่ดูมีระดับเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองที่อยากได้รถที่ทั้งสวย ปลอดภัยและคุ้มค่าในระยะยาว แต่ก็ต้องพูดถึงจุดที่ควรรู้ไว้เช่นกัน เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรอาจไม่ได้แรงเท่ารถที่มีเทอร์โบ ดังนั้นถ้าคุณเป็นสายขับเร็วหรือชอบแรงดึงแบบสปอร์ต อาจรู้สึกว่ามันตอบสนองช้ากว่าที่คาดนิดหน่อย แต่ถ้าเน้นความนุ่มความทนและความประหยัด HR-V รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ในตลาดไทยคาดว่าราคาของ Honda HR-V 2026 จะเริ่มต้นประมาณ 1.1 ล้านบาท และมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเช่น E L และ RS ซึ่งแต่ละรุ่นจะต่างกันที่ออปชันและระบบขับเคลื่อน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความคุ้มค่าและดีไซน์ที่โดดเด่นเกินราคา และที่สำคัญ Honda ยังคงให้การรับประกันคุณภาพ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศทำให้เจ้าของสบายใจเรื่องการดูแลหลังการขาย โดยรวมแล้ว Honda HR-V 2026 คือรถที่พัฒนาให้ดีขึ้นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยมันไม่ได้เน้นแรงสุดในคลาสแต่มันเน้น ความครบ ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนทำงาน หรือแม้แต่คนที่ชอบเดินทาง ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันและให้ความรู้สึกพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ Honda HR-V 2026 คือตัวเลือกที่คุณต้องลองขับก่อนตัดสินใจแน่นอนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกับ Honda HR-V รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับว่าคุณชอบดีไซน์ใหม่ไหม หรืออยากให้ Honda นำเครื่องไฮบริดกลับมาอีกครั้ง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RideRadar เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง RideRadar ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ รถใหม่รถแรงรถอนาคต และเทรนด์ล่าสุดที่คนรักรถไม่ควรพลาด วันนี้เรามีรถ SUV สุดฮอตจากค่าย Honda ที่หลายคนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ Honda HR-V รุ่นปี 2026 Generation ใหม่ที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ครบครันกว่าที่เคย สำหรับใครที่มองหารถ SUV ขนาดคอมแพคที่ทั้งขับง่ายใช้งานได้ทุกวันและดูหรูหราทันสมัย 2026 HR-V คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Honda HR-V 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่เรียบหรูแต่ดูสปอร์ตขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เฉียบคมขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL ที่ส่องสว่างแบบทันสมัยกระจังหน้าถูกปรับให้กว้างขึ้น เพิ่มความดุดันและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายรถยังคงความโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟท้ายแบบ LED เต็มแถบที่ดูหรูและลงตัวสุดๆ ในส่วนของขนาดตัวรถ HR-V 2026 มีความยาวประมาณ 4.56 เมตร กว้าง 1.83 เมตร และสูงราว 1.61 เมตร ถือว่าอยู่ในพิกัด SUV ขนาดกลางที่เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้น พูดถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร i-VTEC 4 สูบให้กำลังสูงสุด 158 แรงม้าและแรงบิด